อืมอืมวันเกิดทั้งทีทำอะไรดีนะวันเกิดทั้งทีทำอะไรดีวันเกิดทั้งทีทำลอยทำลอยทำลอยฮะหนุ่มทำลอยทำลอยทำอะไรดีอ่ะทำลอย อืมยิงกูเลย อืมอืม ทำอะไรดี ทำอะไร ทำอะไร ไหนมึงทำอะไรดีฮะ พวกมึงมาอวยพรวันเกิดกูยังกูยิงเลย มึงจะมาอวยพรวันเกิดกูไหมอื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 มเอาไม่โดนยังไงทำไร ทำอะไรดีทำอะไรดีวันนี้ฮะวันนี้ทำอะไรดีวันนี้ทำอะไรดี ทำอะไรดี ทำอะไรดีทำอะไรดี ทำอะไรดีอืมอืมอืม อ๋อกูรู้แล้วทำอะไรดี มารู้แล้วว่าทำอะไรดีนี่เลย Ultimate Team นี่ แหมวันนี้วันดีนะผมก็ว่าจะเปิดสักแพ็คสองแพ็คสักหน่อยนะโอ้โหดูเงิน โอ้โห ลืมไปกูไม่เล่นนี่หว่า โอ้โหเงินไม่มีอย่างนี้จะเปิดยังไงเนี่ยโอ้โหไม่มีตังค์เปิดแพ็คอะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องดีกว่าครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ ไร้สาระอีกแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็วันนี้เป็นวันเกิดนะผมก็ฝากให้ทุกคนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนี่กดติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมมาดูนาคอนด้าด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมอย่าลืมมากดติดตามเสร็จแล้วนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะเจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืมนี่เลย Fan Page นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เลย Fan Page อย่าลืมเข้ามาติดตามข่าวสารด้วยนะครับผม Fan Page นี้จะเป็นแบบข่าวสารทุกอย่างเกี่ยวช่องนี้รวมหมดเลยนะครับผมการ test clan หรืออะไรนะครับรวมช่องนี้หมดเลย แล้วก็อย่าลืมมานี่พระเอกที่สำคัญเลยเน่เน่เน่อย่าลืมมากดติดตาม Facebook นี่ด้วยนะครับผมอ่าจะได้ เออมีอะไรโพสต์หน่อยอะไรอย่างงี้นะครับผมก็มาอย่าลืมมา เอช บี ดี กันด้วยนะจ๊ะเนี่ย เอช บี ดี เห็นไหมเห็นไหมอ่ะอย่าลืมมา เอช บี ดี กันด้วยนะจ๊ะแล้วต่อมาก็เป็นกลุ่มนะครับผม เป็นกลุ่มของเกมออนไลน์ทีวีนะผมเป็นกลุ่มเกี่ยวเอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ใครบ้างมาแชร์อะไรวะเนี่ย อ่าผมก็เป็นกลุ่มเกี่ยวเกมออนไลน์นะผมทั่วไปนะก็อย่างมากก็อาจจะเป็น PB นะผมก็อย่าลืมมาเข้ากลุ่มแล้วก็สามารถคอมเมนต์สามารถมาโพสต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเคแล้วต่อมา YouTube นี่เลยช่อง Channel YouTube นะครับผมช่องนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ต่อมาที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็วันนี้เป็นวันเกิดของผมนะขอ donate คนละ หนึ่งพัน ทูนะผมขอไม่มากเลยนะขอแบบขอนิดเดียวพอฮะขอไม่เยอะ donate คนละ หนึ่งพัน นะครับผมก็โอเคครับก็ขอบคุณมากครับผมที่ donate กันมานะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ ขอบคุณทุกคนนะผมที่ติดตามกันมาวันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมก็ ฝากทุกคนติดตามสี่ช่องทางนี้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดก็ฝากกดด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆ